และเข้ามาแล้วครับกับโอกาสของคนอยากลิ้มลอง GT7 แต่ยังไม่อยากซื้อ ขอดู feel ก่อนว่าจะเป็นยังไง PlayStation เปิดให้ได้ลองสัมผัสกันแบบฟรีๆ ในชื่อ My First Gran Turismo ของขวัญสุดพิเศษสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น Gran Turismo ให้ได้ลองกันครับ หรือพูดง่ายๆว่านี่คือ GT7 Demo นั่นแหละครับผม แล้วจะมีอะไรให้เล่นกันบ้าง เดี๋ยวพาไปดูพร้อมกันเลยครับ My First Gran Turismo จะเป็นรูปแบบทดลองเล่นที่เขาทำ ยู ไอ และรูปแบบตัวเลือกเป็นแบบเฉพาะของเวอร์ชันนี้นะครับ ในตัวเกมจริงๆเนี่ยจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลย แต่เขามีการวาง flow วิธีการเล่นให้ผู้เล่นได้พอ get feel ว่าภายในเกมนี้มันจะต้องทำอะไรบ้างเจออะไรบ้าง เป็นลำดับขั้นครับ จะเล่นข้ามขั้นไม่ได้ ก็ต้องคอยปลดล็อกแต่ละอันไปก่อนเรื่อยๆ ถึงจะเปิดโหมดถัดไปได้ ซึ่งเริ่มแรกเลยเพื่อนๆจะต้องเจอกับซาร่าครับที่จะเป็นผู้ช่วยคอยชี้แนะแนวทางให้กับเพื่อนๆหน้าใหม่ผมต้องขอย้ำเลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยควรจะอ่านทุกคำพูดของเขาเลยนะครับ เพราะว่าเขาแปลมาดีมากๆ แล้วก็แน่นอนว่าคำแนะนำต่างๆ ในการเล่นเนี่ยจะถูกสอดแทรกเข้ามาในซับไทยนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยขอแนะนำว่าเพื่อนๆอย่าข้ามนะครับอ่านไปเรื่อยๆ มันจะคล้ายๆกับการอ่านนิยายไปเรื่อยๆนี่แหละฮะ อย่างเช่นในตอนนี้เขาก็จะบอกว่าฉันเตรียมเกมไว้ ห้า โหมดให้คุณใช้ทำความคุ้นเคยกับโลกของ Gran Turismo แล้วนะคะ แต่ก่อนจะเล่นเนี่ยคุณต้องมีใบอนุญาตจากศูนย์ออกใบอนุญาตซะก่อน น่าจะเป็นสิ่งแรกๆครับที่เราต้องตามเข้าไป คือการสอบใบขับขี่นั่นแหละครับผม แต่ว่าเขาจะเซตข้อสอบให้เรามาแบบไม่กี่ข้อสอบเท่านั้นครับ เพื่อให้ได้รู้จักกับการสอบใบขับขี่ในเกมนี้คร่าวๆว่าความยากเนี่ยมันจะเป็นยังไง ให้ได้รู้จักว่าคนเล่น GT7 ต้องเจอกับความทรหดกันแค่ไหน ยกตัวอย่างการสอบแรกครับ พอเราเข้าไปปุ๊บ ซาร่าก็ขึ้นมาอธิบายทันที อย่างการสอบอันนี้มันคือการออกตัวจากจุดสตาร์ทและไปจุดที่เส้นชัย ดูเหมือนจะง่ายใช่ไหมครับ แต่เรามาลองดูในหน้าเล่นกัน เขาจะมีเวลากำกับสำหรับเหรียญรางวัลเอาไว้ด้านบน หยุดรถให้ได้ในเวลาที่กำหนดข้างบน ทำได้ในช่วงเวลาไหนก็รับถ้วยกันไปตามนั้น ไปลองดูกันสักรอบหนึ่งครับว่ามันจะง่ายจริง ๆ หรือเปล่า เหยียบคันเร่งขับไปตรงๆเลยครับ เพื่อนๆจะต้องทำให้รถเนี่ยหยุดในโซนเส้นชัยสีฟ้าข้างหน้า และการจับเวลาก็จะหยุดจับทันทีเมื่อรถหยุดนิ่ง เอาละปรากฏว่าเราทำเวลาไปได้ที่ สิบแปด วิหนึ่งศูนย์สาม เมื่อเทียบจากด้านบน เราก็อยู่ในโซนเหรียญเงินนั่นเองครับผม เล่นจบหนึ่งรอบเนี่ยเราก็สามารถที่จะบันทึกสถิติที่ทำไว้ได้เลยนะครับ จะบันทึกหรือไม่บันทึกก็แล้วแต่ใส่ชื่อตัวเองเข้าไป สถิติที่บันทึกก็จะไปขึ้นกับเพื่อนๆนะครับ ใครมีเพื่อนที่เล่นด้วยกันก็จะโชว์สถิติของแต่ละคนครับว่าเราทำเร็วกว่าเขาหรือเขาทำเร็วกว่าเราอะไรเงี้ยฮะ แต่เอ๊ะเราเมื่อกี้เนี่ยเราพลาดอะไรไปหรือเปล่า วิธีไหนที่จะทำให้เราได้เวลาที่มันสั้นลงกว่านั้นอีกจำที่ผมบอกได้ไหมครับว่าเพื่อนๆไม่ควรจะพลาดการอ่านคำแนะนำจากซาร่าย้อนกลับไปในตอนที่เราเข้าครั้งแรกครับซาร่าอธิบายไว้ว่าขับให้ตรงไว้ค่ะแล้วลองมองหาลายที่สามารถใช้เป็นเครื่องหมายช่วยเบรกไว้ดูนะคะพอถึงเครื่องหมายที่ว่านั่นนะก็เบรกได้เลยค่ะ ได้ความอย่างนั้นก็ย้อนกลับไปดูกันสักหน่อย ถ้าเราลองทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งก่อนถึงเส้นชัยมีเครื่องหมายเอาไว้จำจุดเบรกตรงไหนบ้างนะ อ่าเพื่อนๆเห็นกลวยสีส้มตรงขอบถนนนั่นไหมครับในรอบต่อไปเดี๋ยวเราลองใช้กลวยนี้เป็นจุดเบรกกันดีกว่า อันนี้ไงได้เหรียญทองเรียบร้อยแล้วฮะนี่ก็คือตัวอย่างเบื้องต้นในโหมดการสอบใบขับขี่ครับเรายังมีให้ทดสอบอีกหลายระดับกันเลยทีเดียวความยากในการสอบของแต่ละด่านก็จะมากขึ้นไปกว่านี้อีกครับอันนี้คือเบสิกง่ายๆเลยแม้ว่าหนึ่งด่านจะใช้เวลาไม่กี่นาทีแต่เชื่อเถอะครับผมเองในบางด่านก็ต้องทำซ้ำไปซ้ำมาเพื่อคว้าเหรียญทองให้ได้นะแหมมันขาดใจมันก็ต้องทำให้ได้ใช่ไหมบางด่านเนี่ยกดไปเกือบชั่วโมงกันเลยเดียวกว่าจะได้มาครับ ย้อนกลับมาในหน้านี้นะครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ยการสอบใบขับขี่จะมีอยู่สามระดับนะครับระดับ B ระดับ A และสากลระดับ B การจะไประดับถัดไปก็ต้องสอบระดับปัจจุบันให้หมดก่อนซะด้วยนะครับและกลุ่มของรถในการสอบเนี่ยก็จะค่อยๆเร็วขึ้นไปเรื่อยๆแต่จะไม่ได้ไปถึงกลุ่มที่เป็นประเภทรถแข่งนะครับแหมเขาก็ต้องกักไว้นะครับสำหรับใครที่ติดใจก็ต้องไปลองตัวเต็มกันสักหน่อยนะครับเมื่อเราสอบไปเรื่อยๆครับจนถึงระดับที่เกมเนี่ยตั้งใจไว้เขาก็จะค่อยๆแง้มเปิดโหมดถัดไปมาให้เราเล่นต่อและโหมดถัดไปก็คือแรลลี่เพลงครับในโหมดนี้ครับจะเป็นโหมดที่ขับสนุกๆไปกับเสียงเพลงขับไปตามความยาวของเพลงโดยไม่ให้เวลากลางหน้าจอเนี่ยถึงเลขศูนย์ซะก่อนไม่รู้ว่าคลิปจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับแต่เดี๋ยวพาไปดูกันคร่าวๆเพราะว่ามันมีเพลงอยู่ใน track ด้วยไง เพื่อนๆจะเห็นตัวเลขตรงกลางหน้าจอค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆตามจังหวะ beat ของเพลงยิ่งเพลงเร็วตัวเลขก็จะลดเร็วไปตามจังหวะในขณะเดียวกันครับเราต้องขับไปข้างหน้าก็ต้องคอยระวังหลบหลีกเพื่อนควับที่ขวางทางอยู่ด้วย ยังยังไม่พอครับเพื่อนๆจะต้องขับไปเรื่อยๆจนกว่าจะขับผ่าน checkpoint เพื่อเก็บตัวเลขกลางหน้าจอให้เพิ่มมากขึ้นห้ามให้เลขเนี่ยถึงศูนย์ก่อนเพลงจบ และต้องคอยขับไปข้างหน้าให้ได้ระยะทางตามที่กำหนดด้านบนตรงนี้ในด่านนี้ต้องวิ่งให้ได้ สามจุดสามหก ไมล์ขึ้นไปเพื่อให้ได้เหรียญทองความกดดันนี้จะมาพร้อมๆกันครับเพลงจะจบก่อนตัวเลขกลางหน้าจอจะหมดก่อนหรือระยะไมล์จะวิ่งไปถึงหรือไม่กันแน่เพื่อนๆต้องใช้ skill ในการลื่นไหลดังสายน้ำห้ามหยุดรถหรือเสียจังหวะเด็ดขาดครับเพื่อไปให้ทันข้อกำหนดทั้งหมดนี้ให้ได้นะครับโหมดนี้ส่วนตัวก็ชอบนะครับมันก็ไม่ได้ยากแล้วก็เพลินดีในเวอร์ชันทดลองเนี่ยเขาก็ใส่มาให้สามเพลงด้วยกันนะครับสามสนามเลยมันก็คือสนามที่เราไปสอบใบขับขี่นั่นแหละต้องคอยปลดล็อกไปทีละด่านนะครับถึงจะเล่นเพลงถัดไปได้ ในการเล่นจบไปในแต่ละขั้นเขาก็จะให้เราเนี่ยสามารถสะสมรถจากการเล่นนะครับซึ่งมีทั้งหมดอยู่สิบแปดคันด้วยกันเราต้องไปเล่นตามด่านต่างๆให้ครบให้ได้รางวัลเราก็จะได้มาซึ่งรถที่ได้พวกนี้เนี่ยถ้าใครติดใจไปซื้อตัวเต็มเขาบอกว่าจะสามารถโอนรถพวกนี้เนี่ยไปยังเกมเต็มได้ด้วยนะครับ แต่พอดูถึงตรงนี้ก็จะมีคำถามว่าแล้วเราจะสะสมรถพวกนี้ไปทำไมกัน เดี๋ยวรถพวกนี้เนี่ยก็จะสามารถนำไปใช้แข่งในโหมดที่ล็อกอยู่ได้ครับ อย่างเช่นในตอนนี้ในส่วนของการฝึกก่อนแข่ง เราจะสามารถเข้าไปซ้อมแข่งด้วยสนามที่มี และด้วยรถที่เราสะสมครับ คันไหนที่เรายังไม่ได้เก็บไว้ในคอลเลกชันเนี่ยมันก็จะล็อกเอาไว้ ถ้าเราอยากจะลองใช้คันนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปเล่นให้ครบครับเพื่อสะสมเพิ่ม เราเอารถที่มีนะครับไปซ้อมวิ่งซ้อมขับจำลายในสนามกันไปได้ และเพื่อทดลองความแตกต่างของแต่ละคัน พื้นที่ตรงนี้ก็สามารถเอารถไปลองวิ่งได้เลย ซ้อมก่อนเพื่อจะไปขับต่อกันในโหมดของการแข่งขัน แต่อย่าลืมนะครับว่าก่อนจะเปิดโหมดการแข่งขันได้ เพื่อนๆต้องไปสอบใบขับขี่อันแสนทรหดโอ้โห และยากสำหรับมือใหม่กันสักหน่อยนะ เพราะเวลาที่ทำให้ได้เนี่ยในการสอบด่านหลังๆเนี่ยเริ่มจะยากมากขึ้น เวลาที่ทำได้อย่างของผมก็เล่นขาดกันแบบอีกเสี้ยววินาทีก็จะได้เหรียญทองอยู่แล้วอ่ะโอ้โหหลายด่านเลย แต่ก็นั่นแหละเมื่อสอบไปจนถึงสากลระดับ B แล้ว โหมดการแข่งขันก็จะถูก unlock ให้เข้าได้แล้วครับ ในนั้นเองก็จะมีอีเวนต์อยู่ด้วยกัน สาม อีเวนต์ครับ ก็คือ สาม สนามเดิมนั่นแหละ เอา skill ที่ได้จากการสอบเมื่อกี้เนี่ยมาปรับใช้กับสนามเต็มในการแข่งขันพวกนี้ครับ โดยในแต่ละอีเวนต์เนี่ยจะมีการจำกัดประเภทรถไว้ ก็ต้องเลือกรถที่มันเข้ากับหมวดหมู่ในการแข่งขันอีเวนต์นั้นด้วย และการแข่งขันจะมีให้เลือกระดับความยาก ผมแนะนำเลยว่าสำหรับคนที่เริ่มต้นไม่ต้องไปเล่นแบบมือใหม่ครับ เล่นแบบระดับกลางไปเลย เพราะว่าถ้าเลือกมือใหม่บอทมันจะง่ายเกินไปครับ เราก็เข้าไปแข่งแบบสนุกๆครับ แข่งกับบอทเพื่อลอง feel การแข่งขัน แต่ด้วยความที่รถในเวอร์ชันทดลองเนี่ยจะออกไปในแนวรถบ้านซะส่วนใหญ่นะครับ การควบคุมมันก็เลยอาจจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยที่ไม่ค่อยได้จับเกม simcade มาก่อน อาจจะรู้สึกว่าเล่นยากกว่าเกมรถปกติทั่วไป ผู้เล่นอาจจะรู้สึกถึงว่ารถเนี่ยค่อนข้างจะดูมีน้ำหนักแล้วก็เกาะถนนไม่ค่อยอยู่สักหน่อยนะครับยกยกโยกโครงๆสักหน่อย แล้วก็อาจจะรู้สึกว่ารถมันยังไม่เร็วพอครับ ซึ่งอันนี้นี่ก็ต้องแก้ขันด้วยการจัดเกมเต็มนะครับผม ในส่วนของความสำเร็จของฉันเนี่ยก็จะเป็นการติดตามความคืบหน้าของ demo นะครับว่าทำไปถึงไหนแล้ว เราก็สามารถที่จะดู dashboard สรุปได้จากตรงนี้ เราขาดอีกกี่ด่านสะสมคะแนนไปแล้วบ้างก็สามารถดูได้เลย และที่สำคัญเนี่ยไอ้รถที่สะสมมา มันสามารถกดเข้าไปอ่าน story คร่าวๆของรถคันนั้นได้ด้วยนะครับ ไว้ดื่มด่ำกับข้อมูลแบบเน้นๆแบบสไตล์คนรักรถน่าจะฟินกันเลยทีเดียวครับ ยังไงลองไปเล่นกันดูนะครับ สนาม Trial Mountain ที่ถ้าใครติดตามคลิปผมบ่อยๆ ผมก็ชอบชมสนามนี้นะ เพราะมันสวยดี ในเวอร์ชันทดลองเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เห็นสนามนี้ได้ลองขับจริงในสนามนี้ด้วย ไปลองเล่นกันดูนะครับ ผมไม่ลองให้หมดนะ เพราะว่าเหลือไว้เพื่อนๆได้ลองเล่นด้วยตัวเองดูบ้าง ทั้งหมดที่เห็นนี้ก็เป็นฟีเจอร์แค่แบบว่านิดๆหน่อยๆจากตัวเวอร์ชันเต็มนะครับ ตัวเต็มเนี่ยยังมีโหมดอะไรให้ลองเล่นอีกเยอะแยะมากมายฮะ ใครโหลดแล้วก็ไปสอบใบขับขี่ให้หมด สะสมรถให้หมด แล้วมาคุยกันสักหน่อยนะครับ ว่าคิดเห็นยังไงกันบ้างกับ My First Gran Turismo คนที่ไม่เคยเล่นมาก่อน ได้โอกาสลอง GT7 Demo กันแบบฟรีๆ ก่อนซื้อจริงแล้วเนี่ย feel มันเป็นยังไงกันบ้าง แชร์ประสบการณ์พูดคุยกันในคอมเมนต์กันได้นะครับ แอบ spoil กันเล็กๆ สักนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เล่นจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใน demo เรียบร้อยแล้ว เขามี end credit ด้วยนะครับ ยังไงลองเล่นดูนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวจะมาแชร์กันอีกเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ ไม่ต้องกดไลค์หรอก แค่เข้ามาดูก็ดีใจแล้ว ขอบคุณนะ